ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ว่างไม่มีเวลาไปทำบุญ ให้สวดมนต์บทนี้ ท่านว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ว่างไม่มีเวลา หรือหาเวลาทำบุญไม่ได้ ให้สวดมนต์บทนี้ เป็นบทสวดเพื่อให้มีสติ ให้ตั้งมั่น และแก้เคราะห์ที่ไม่ดีได้ บทสวดอิติปิโสเท่าอายุบวกหนึ่ง บทสรรเสริญพระพุทธคุณ เป็นบทสวดเพื่อให้มีสติ ให้ตั้งมั่น และแก้เคราะห์ที่ไม่ดีได้ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชา จารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ เป็นบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณ ให้สวดตามจำนวนอายุราวบวกหนึ่ง เช่น อายุยี่สิบ ก็ให้สวดยี่สิบเอ็ดจบ บทสวดนี้นอกจากแก้เคราะห์สำหรับคนที่เห็นว่าพื้นดวงไม่ค่อยดี และรู้สึกเกิดความวิตกกังวล ไม่สบายใจ หาเวลาไปทำบุญไม่ได้ ก็ขอให้สวดบทนี้ได้ทุกวันก็จะยิ่งดี ส่วนใครที่ดวงดีอยู่แล้ว ก็สวดเพื่อให้พื้นดวงดียิ่งขึ้นไป เสริมสร้างบารมีให้ตนเองดียิ่งยิ่งขึ้น และบทสวดนี้ใครที่จิตอ่อน นอนไม่ค่อยหลับ หรือคิดว่ามีผีอำ หรือเห็นอะไรที่เป็นวิญญาณ ก็ให้สวดบทนี้ไปเรื่อยๆ จะหลุดจากอาการที่ว่าได้ และสำหรับใครที่ดวงตกดวงไม่ค่อยจะดี แนะนำให้สวดบทอิติปิโสถอยหลัง ซึ่งมีอานุภาพมาก พุทธคุณขลังจริง จำไม่ยาก เกจิอาจารย์ดัง รู้จักดี ดวงไม่ดีดวงตก ดวงถึงฆาต บทเดียวเอาอยู่ ถือเป็นอีกหนึ่งความเชื่อด้วยแรงศรัทธาว่าพระคาถาอิติปิโส หรือบทสรรเสริญพระพุทธคุณ ล้วนมีอานุภาพมากเกินประมาณ ครูบาอาจารย์ผู้แก่กล้าในวิชาอาคม มักจะนำคาถาอิติปิโส มาพลิกแพลงได้ร้อยแปด ทั้งสวดเดินหน้าถอยหลัง สลับไปมา หรือผูกเป็นอักขระเลขยันต์ได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อเป็นเคล็ดหรืออุปเทศในการใช้พระคาถาให้เกิดอานุภาพในด้านต่างๆ ถือเป็นความสามารถอย่างหนึ่งของโบราณจารย์ก็ว่าได้ หนึ่งในการใช้พระคาถาอิติปิโสให้เกิดอานุภาพแรงกล้านั่นคือ พระคาถาอิติปิโสถอยหลัง มีอุปเทศหรือเคล็ดในการใช้อยู่หลากหลาย มีความเชื่อว่าหากภาวนาสามคาบหรือเจ็ดคาบ ก่อนออกเดินทางไปในทิศต่างๆ จะช่วยให้เกิดอานุภาพในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง สวดภาวนาติดต่อกันหนึ่งร้อยแปดคาบ จะทำให้ตัวเบาราวกับล่องหนได้ สามารถสะเดาะเคราะห์ชะตา พลิกร้ายกลายเป็นดี แม้แต่โซ่ตรวนก็ขาดสะบั้น สะเดาะกุญแจได้อย่างน่าอัศจรรย์ โบราณจารย์จึงนิยมใช้พระคาถาอิติปิโสถอยหลังกันอย่างกว้างขวาง แม้แต่พระเกจิอาจารย์ดังหลายท่านก็ยังใช้พระคาถานี้ เช่น หลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง ซึ่งท่านเป็นผู้ชำนาญในการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังได้อย่างแม่นยำ หลวงปู่คุย ซึ่งท่านได้รับการถ่ายทอดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังจากหลวงพ่อทบวัดชนแดน และอีกหนึ่งท่านคือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลัง เพื่อให้เบี้ยแก้เกิดอานุภาพ สำหรับพระคาถาอิติปิโสถอยหลังมีห้าสิบหกอักขระได้แก่ ติวาคะพะ โทพุทนัง สานุตมะ วะเทถาสัต ถิระสามะธรรม สริปุโร ตะนุตอะ ทูวิกะโล โตคะสุ โนปัน สัมนะระจะชาวิต โทพุทธสัมมา สัมหังระอะ วาคะ พะโส ปิติอิ สำหรับในปัจจุบันความนิยมต่อการสวดพระคาถาอิติปิโสถอยหลังยังมีให้เห็นอยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะเชื่อว่าพระคาถานี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ประการหนึ่งก็คือการสวดพระคาถาอิติปิโสแบบปกตินั้น หลายคนที่สวดชำนาญแล้ว อาจจะสวดอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีสมาธิ ฉะนั้นการสวดอิติปิโสถอยหลัง จึงเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง เพื่อให้จิตมีสมาธิมากขึ้นนั่นเอง หลวงพ่อพุธท่านได้เผยเคล็ดลับไว้ว่าการท่องบทอิติปิโสสามารถนำมาทำน้ำมนต์พร้อมแก้รักษาโรคได้ อานุภาพมากล้นจริงๆ การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัยและรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพุทธศาสนาแล้วยังมีความเชื่อกันว่าการสวดมนต์เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอนั้นจะมีสติปัญญาดีจิตใจนิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่านและมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตและบ่อยครั้งที่เรามักได้ยินเรื่องราวความอัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมายที่ครั้งหนึ่งชีวิตตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจ แต่ด้วยจิตสงบนิ่งจากการหันหน้าพึ่งพระธรรมตั้งใจเพียรภาวนาและสวดมนต์ก็สามารถผ่านพ้นภาวะวิกฤตนั้นมาได้ ในการปฏิบัติสมาธิภาวนาอย่างอื่นใครจะว่าอะไรวิเศษวิโสอะไรก็เชิญว่าไปเถอะเราก็สวดเอาอิติปิโสของเราอันเดียวเท่านั้นสวดสวดไป จิตมันสงบเป็นสมาธิเองบทสวดมนต์นี้เราสวดทุกๆวันถึงแม้จะรู้สึกว่าจิตของเราไม่มีสมาธิก็ตามมันจะค่อยๆฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึก ภายหลังมานี่ถ้าเราสวดต่อเนื่องกันถึงตีสองตีสามตีห้าตีเจ็ดนี่ต่อไปเราไม่ต้องสวดมนต์ถ้าเวลากระทันหันนี่สวดแล้วจะทำอะไรเช่นจะทำน้ำมนต์หรือว่าลูกหลานเจ็บป่วยเราก็สำรวมจิตนึกถึงพุทโธพุทโธเป่าพรวดลงไป บางทีก็หายเราสวดทุกวันทุกวันอิทธิพลมันเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกบทสวดมนต์นี่สวดทุกวันทุกวันมันเพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์ เราไม่ได้สวดมนต์เพื่อขลังเพื่อศักดิ์สิทธิ์แต่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันเป็นผลพลอยได้เพราะฉะนั้นอิติปิโส สวดทุกวันทุกวันแม้แต่เพียงวันละจบเท่านั้นมันก็ยังมีผลทีนี้สมมุติว่าญาติโยมทั้งหลายพากันยึดมั่นในการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็เมตตาพรหมวิหารถ้ายังแถมรักษาศีลห้าด้วยยิ่งดี เราสามารถที่จะทำอะไรดีๆได้เหมือนพระบางทีอาจจะดีกว่าพระเสียด้วยซ้ำไป ทั้งนี้บทสวดมนต์ยอดนิยมมากมายล้วนแต่มีอานิสงส์ในทางความเชื่อแตกต่างกันแต่ว่ากันว่าบทสวดอิติปิโสเท่าอายุหรือสวดอิติปิโสเท่าอายุและเพิ่มไปอีกหนึ่งบทจะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาวป้องกันพูดผีปีศาจแคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆและอุบัติเหตุจิตใจเข้มแข็งปัญญาดีหลับสบายมีสมาธิเทวดารักษาเป็นคนมีเสน่ห์และเป็นที่รักเนื่องด้วยการสวดอิติปิโสเท่าอายุเปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณหรือการถวายพระพรพระศาสดาในศาสนาพุทธนั่นเอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ